สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับการฝึกใจหรือจะเป็นประสบการณ์เรื่องเล่าคาถาอาคมต่างๆผมก็จะนำมาคุยครับเพราะว่าเรื่องราวต่างๆทั้งหมดนั้นล้วนเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการฝึกใจเราทั้งสิ้นโดยเฉพาะฐานของสมาธินี้สำคัญมากใครจะเข้าใจว่าสมาธิไม่สำคัญนั้นไม่เป็นไรแต่สำหรับผมหรือคุณครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณหรืออภิญญานั้นท่านบอกว่าสำคัญแล้วผมเองก็มีประสบการณ์ในเรื่องของสมาธิมาพอสมควรจึงเชื่อว่าสมาธินั้นสำคัญเรื่องของสมาธิมีหลายระดับ ตั้งแต่ระดับขั้นต้นไปจนถึงขั้นสูงสุดก็คือฌานที่สี่หรืออรูปฌานรวมทั้งหมดแปดฌานด้วยกันเราก็จะคุยกันถึงในแค่เรื่องของสมาธิในขั้นเบื้องต้นนี้ก็ถือว่านำไปใช้ประโยชน์ได้เหลือเฟือแล้ว ผมขออนุญาตเอ่ยนามท่านที่ร่วมสร้างพระพุทธรูปหน้าตักยี่สิบนิ้วหรือหนึ่งศอกกว่าที่จะนำไปถวายวัดนะครับผมไม่ได้รับบริจาคแต่ท่านใดที่อยากจะร่วมสร้างก็ร่วมกันเข้ามา ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ท่านแรก คุณลิขิตนินจาดสามร้อยบาทคุณปรีชาทองหนองบัวห้าร้อยบาท คุณสมสุขนิราชภัยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทตอนแรกผมไปเอ่ยชื่อคุณสมศักดิ์ต้องขออภัยนะครับแก้ไขเป็นคุณสมสุขนิราชภัยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทท่านไม่ประสงค์ออกนามหนึ่งร้อยบาท คุณจิดาภาสุเมฆปรีชากุลเด็กหญิงภาสินีแดงอรุณคุณประภัสสรสุขสุเมฆคุณประทีปสุขสุเมฆหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทท่านที่ไม่ประสงค์ออกนามท่านเก่าตั้งแต่ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยนั้นแปดร้อยบาทครั้งนี้อีก สามพัน บาท ครับต้องขอกราบอนุโมทนาและขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มาร่วมกันสร้างพระพุทธรูปองค์นี้จะสำเร็จได้ด้วยดีก็ด้วยแรงจิตศรัทธาของทุกๆท่านผมก็นำมาบอกบุญหากท่านอยากสร้างก็สร้างกันได้ผมจะไม่ปิดกั้นเพราะในเรื่องของบุญเนี่ยมันสำคัญมากเราไม่ได้หวังแค่เพียงอานิสงส์จากการสร้างพระแต่เราหวังให้จิตของเรานั้นเกิดเป็นพุทธานุสติกรรมฐานซึ่งคุณครูบาอาจารย์ตั้งแต่สมัยโบราณท่านได้ปฏิบัติกันมามันเป็นจุดหลอกล่อ อารมณ์จิตของเราให้จิตของเราไปเกาะอยู่ในส่วนของกุศลเมื่อจิตไปเกาะในส่วนของกุศลแล้ว จิตเราก็จะไม่ไปคิดไปฟุ้งซ่านในเรื่องของความชั่วแม้จิตเราจะเกาะอยู่เพียงแค่หนึ่งนาทีครึ่งนาทีอะไรก็ตามแต่ถือว่าช่วงนั้น เกิดสมาธิแล้วแต่ถ้าเรานึกถึงอยู่บ่อยๆหรือการฝึกใจเห็นภาพพระอยู่เนืองๆเนี่ยอารมณ์เราก็เป็นฌานอารมณ์เป็นฌานนี้มีประโยชน์มากสุดแท้แต่เราจะนำไปใช้ตายจากความเป็นคนไปถ้าอารมณ์ทรงฌานแบบนี้ก็ไปเป็นพรหม ถ้ากำลังใจสูงก็ไปเป็นพระอรหันต์เข้าแดนพระนิพพานถ้ากำลังใจน้อยหน่อยก็เป็นเทวดาเป็นนางฟ้ากันไปตามกำลังใจที่เราปรารถนาจะไปอยู่ภพภูมิใดและที่แน่นอนที่สุดอานิสงส์การสร้างพระพุทธรูปนั้น เราหมดสิทธิ์ไปเกิดในแดนอบายภูมิทั้งสิ้นเราหมดสิทธิ์ครับอันนี้คุณครูบาอาจารย์ท่านบอกมาเราก็ต้องเชื่อและเราเชื่อด้วยปัญญา มีพี่น้องของเราอยากจะทราบในเรื่องของการที่ปล่อยสัตว์การปล่อยสัตว์ช่วยชีวิตสัตว์แล้วอยากจะสื่อสารกับสัตว์หรือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเพราะว่าการสื่อสารเนี่ยมีทั้งได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างส่วนใหญ่แล้วก็พูดคุยสื่อสารอธิษฐาน ต่อเจ้ากรรมนายเวรกันไปที่ทำกันอยู่เป็นประจำนั้นก็ถือว่าถูกต้องแล้วแล้วแต่ว่าใครจะกล่าวอะไรแต่สิ่งสำคัญเลยที่จะได้ผลมากหรือได้ผลน้อยที่เขาจะอโหสิกรรมให้เราหรือไม่นั้นมันขึ้นอยู่กับอำนาจบุญที่เรามีอยู่ถ้ากำลังบุญของเรามีแต่การสื่อสารด้วยจิตที่ฟุ้งซ่านมันก็ไม่เกิดผลมันต้องมีทั้งบารมีด้านบุญมีทั้งกำลังของสมาธิ จิตที่บริสุทธิ์การสื่อสารนั้นจึงจะเกิดผลถึงแม้อำนาจบาปเก่ามันจะรุนแรงแค่ไหนก็แล้วแต่เมื่อเขาได้รับพลังแห่งความดีก็คืออำนาจบุญอำนาจสมาธิจากเราเขาก็อาจจะ อโหสิกรรมให้กับเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นฐานสำคัญครับที่เราจะอธิษฐานในการช่วยชีวิตสัตว์หรือปล่อยสัตว์นั้นอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของสมาธิสมาธิที่สำคัญผมเน้นอยู่ตลอดเวลาตามครูบาอาจารย์ตามพระพุทธเจ้าก็คือการฝึก การกำหนดลมหายใจฝึกเป็นประจำทุกๆวันยิ่งดีเพราะจิตมันจะสงบ เวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็จะได้ควบคุมอารมณ์กำลังใจได้มันจะเกิดพลังที่แรงเป็นคลื่นความถี่ที่มีความเข้มข้นสามารถสื่อถึงได้ง่าย ที่สำคัญที่สุดก็คืออำนาจของบุญร่วมกันเป็นฐานหลักสำคัญ ส่วนในการอธิษฐาน ต่อสิ่งมีชีวิตที่เราไปช่วยนั้นก็อธิษฐานอย่างที่ท่านอธิษฐานกันนั่นแหละนะครับและต่อท้ายด้วยว่า ขอท่านเจ้ากรรมนายเวรทุกทุกชาติทุกภพจนถึงภพปัจจุบันนี้ จงได้รับทราบ อนุโมทนาและจงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเถิดเราทำแบบนี้บ่อยๆทำบ่อยๆนะครับผมย้ำถ้าเราไม่ทำเลย จะให้เขาอโหสิกรรมในวันเดียวนั้นซึ่งก็เป็นไปได้ยาก ผมจะยกตัวอย่างเราไปตีหัวเขาไว้แล้วหนีไปวันหนึ่งเรามาเจอหน้าเขาบอกขอโทษที เอาเท่านี้คิดว่าเขาจะอโหสิให้เราไหมครับ ก็ขึ้นอยู่กับ บางคนหรือบางดวงจิตวิญญาณหรือเจ้ากรรมนายเวรเขาจะยอมหรือไม่ยอมเพราะฉะนั้นการทำบ่อยๆการขอโทษขอโพยขออโหสิกรรมบ่อยๆโดยมีฐานของบุญบารมีความดีมีฐานของสมาธิสื่อสารผมเชื่อว่าจะทำให้เราได้ผลครับอย่าลืมในการทำความดีอยู่เสมอๆ ในเรื่องของการตกแต่งพระพุทธรูปยี่สิบนิ้วที่ผมจะนำไปถวายวัดนั้นผมก็ได้บันทึกเทปไว้ทุกขั้นตอนวันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการเคลือบสีผิวซึ่งสีผิวนั้นเป็นแบบผิวทองคำได้เสร็จสิ้นแล้ว ผมขออนุโมทนากับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยที่ได้ร่วมกันสร้างอานิสงส์นั้นถึงทุกท่านนะครับและขอท่านพญายมราชจงเป็นสักขีพยานให้กับทุกท่าน ทั้งที่เอ่ยนามและไม่เอ่ยนามทุกทุกท่านตั้งแต่ท่านแรกจนถึงท่านล่าสุดทุกบาททุกสลึงทุกสตางค์ของท่านขอท่านพญายมราชได้โปรดเป็นสักขีพยานให้กับทุกท่านด้วย และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เราพบกันเพียงเท่านี้แล้วเราไปดูขั้นตอนในการตกแต่งพระพุทธรูปกันครับสวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็ได้นำองค์พระพุทธมาอบสีธรรมชาติคือใช้ความร้อนจากอุลตราไวโอเลตครับจะทำให้สีนั้นมีความเงางามขึ้นอีก ก่อนที่เราจะไปเคลือบ ผิวสีอีกชั้นหนึ่ง ก็มีความงามครับคล้ายๆทองคำที่ต้องกับแสงอาทิตย์ สวยงามมากครับ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไล่ความชื้นของเนื้อสีทองคำหลายวัน วันนี้ก็ได้แดดเต็มๆอีกทั้งวันเราใช้การไล่ความชื้นของ ไอ้น้ำที่อยู่ในเนื้อสีเนี่ยก็แห้งได้ที่แล้วขั้นตอนต่อไปใน อีกสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงนี้ก็คือการพ่นเคลือบสีครับเป็นเป็นแลกเกอร์เคลือบสีแบบรถยนต์ชั้นหนึ่งเลยครับก็จะเป็นอันเสร็จพิธีในการทำสีผิวพระเนื้อทองเหลืององค์นี้ส่วนที่เหลือก็คือตามุก ตามุกนี่ก็คงจะมองไม่เห็นไกลหน่อยก็คือจะต้องหาเครื่องมือมาทำตามุกทำเองครับ ทำเองแต่ก็ให้ช่างของเรานี่แหละทำในการแก้ไขปัญหาให้องค์พระสมบูรณ์ที่สุดแล้วท่านผู้ชมที่ได้ร่วมสร้างมาทุกท่านหรือท่านที่ได้ร่วมอนุโมทนาก็จะเกิดความปีติเกิดความชื่นใจมีปีติครับอำนาจของอานิสงส์ในการสร้างพระพุทธรูปนั้นเป็นพุทธบูชา ถ้ามองในแง่กรรมฐานก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานจิตก็จะจับอยู่ในองค์พระตลอดตายแล้วไม่มีสิทธิ์ไปอบายภูมิ ก็เดี๋ยวจะให้ดูขั้นตอนในการพ่นแลกเกอร์ต่อไปครับท่านผู้ชมครับ มามาช่วยกันหน่อยได้บุญร่วมกัน อย่าอย่าเอามือมันจับตรงนั้นจับที่ฐานขอบฐาน จับขอบฐานล่างระวังหัวแหวนหัวเข็มขัด อัพ ขณะนี้ทางช่างได้ลงมือพ่นแลกเกอร์แล้วครับอันเป็นขั้นตอนสุดท้าย ที่จะได้เห็นความงดงามอันสมบูรณ์ เคลือบแลกเกอร์ชั้นที่หนึ่งผ่านไปแล้วครับก็คงรออีกสักพักหนึ่งให้แห้งก่อน แล้วจึงจะมาพ่นเคลือบชั้นที่สอง คือทุกกระบวนการเราทำอย่างดีที่สุดครับเพื่อให้ได้ออกมาสวยงามที่สุด เดี๋ยวคอยชมขั้นที่สองครับ รอบนี้เป็นการพ่นรอบที่สองครับ พ่นเคลือบสี สาเหตุว่าทำไมผมถึงชอบสร้างพระ ผมก็ทำตามหลวงพ่อที่หลวงพ่อบอกไว้ทุกอย่าง การสร้างพระพุทธรูปเข้าพระพุทธศาสนานี่มีนัยยะมากมาย มีอานิสงส์สูงทุกอย่างไม่มีข้อเสียครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับขนาดว่าแลกเกอร์ยังไม่แห้งอ่ะ แล้วย้อนแสงนิดหน่อยความเงางามก็บังเกิดขึ้นแล้ว ดูไกลๆก็เหมือนกับทองคำ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มองไปแล้วคล้ายๆเป็น องค์ทองคำแท้ๆเลย แต่ไม่ใช่สีเหลืองสีทองบอลธรรมดา นี่แหละครับความอิ่มในบุญความปิติชื่นใจก็บังเกิดขึ้น เขาเรียกว่าจะเกิดเป็นภาพติดตาติดใจถ้าเราจำภาพนี้ ไปตลอดก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานและเป็นกสิณในตัวด้วยอารมณ์เป็นฌานด้วย ขออนุโมทนากับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับที่ได้ร่วมกันสร้างมา ก็คงเหลือตามุกครับที่จะหาเครื่องมือมา แกะมาซ่อม